สวัสดีครับผมเดี๋ยวโค้ชโชคนะครับจะพาไปวิ่งนะครับผม400 เมตรนะครับผมโดยดูลักษณะของการวิ่งของผมนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาวิ่งรอบ400 เมตรสักหนึ่งรอบนะครับผมนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะครับผมไปฮึบ ผม นะครับลักษณะของแขนนะครับผมล็อกไว้ระดับลำตัวนะครับแล้วก็ขารอให้เป็นรอบนะครับผมเน้นยกส้นเท้าขึ้นมาดีดขึ้นมานะครับผมแล้วก็เทคตัวขึ้นสูงๆนะครับผมหลักๆของการจ้วงเท้า นะครับผมสไตล์นะครับหัวเข่างอนะครับผมนะครับ นี้นะครับ มองไปข้างหน้า นะครับผม30 ถึง 40 50 เมตรนะครับผมลักษณะของเท้า งอเข่านะครับผม แขนนะครับเทคดีดปึ๊บ ดีดไปนะครับลักษณะของขาหลังนะครับผม นะครับ ดีดเท้าขึ้นมานะครับ ไปด้านข้างนะครับผม เน้นฝ่าเท้า เป็นหลักนะครับ เปส3นะครับ เปส3ล็อกไว้นะครับมุมสูงนะครับผม มุมสูง เปส3 5 5นะครับ แขนเทคไว้ ลอยขา นะครับผม เน้นฝ่าเท้าเป็นหลัก นะครับ330นะครับ หนึ่งไว้นะครับ หอเข่า เทคดันขึ้นไปเรื่อยนะครับ ไปฮึบ ฮึบ3 4 5 3 4 5นะครับ หอบเหนื่อยเลยนะครับ หอบจริงๆนะครับผมนะครับเพจ3 5 0 3 4 5ด้วยความเร็ว400 เมตรนะครับลองคำนวณดูนะครับว่า รอบละกี่นาทีนะครับ1 นาทีกว่าๆ นะครับผมไม่สามารถพูดต่อเนื่องได้เลยนะครับเพราะว่าหอบมาก นะครับยังไง ก็ลักษณะของการวิ่ง400 เมตรนะครับหากเราว่า จะวิ่งให้เก่งนะครับอาจจะฝึกของการลงคอร์ด นะครับเรียกว่า interval หรือว่าลงคอร์ดภาษาบ้านๆนะครับก็หมายความว่า วิ่งเร็วนะครับสลับช้า jog เหยาะๆนะครับแล้วแต่ว่ากี่นาที1 นาที2 นาทีหรือว่า jog 100 เมตรแต่ไม่กำหนดเวลา jog นะครับและอีกประเภทหนึ่งกำหนดเวลาพักนะครับ ก็ลองดูนะครับลองปรับใช้ดูนะครับแล้วก็จะทำให้คุณ วิ่งดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับผม ฝึกตามอาทิตย์ละ1ครั้งก็ได้นะครับผมหรือว่า200 300 400นะครับ600 800 1,000ก็ได้นะครับทำเป็นชุดเป็นเซตนะครับเพราะว่าจริงอยู่ทุกๆคนไกลๆก็วิ่งถึงนะครับ10โล20โลนะครับแต่ว่าทำยังไงให้เร็วกว่าเราต้องฝึก ให้มันหอบเหนื่อยนะครับแบบนี้ก็จะทำให้เราวิ่งได้ดีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมฝากกดแชร์ คลิปผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ